นะครับเด้อ
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็อย่าลืมว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน
ครับผมสี่หนึ่งศูนย์หกบ่ครับ
ค่ะสี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หกนี่คือรถไอ้ยิ้มผู้ว่าสีนั่งข้างหน้าก็บ่แน่เนาะอาจสิสี่หนึ่ง
ครับ ครับฟัง
สี่หนึ่งศูนย์หก
ครับผม
อาจจะเป็นเก้าศูนย์อาจสิกลับหัวลงเป็นหกก็ได้เพราะว่าไข่มดแดงเจ็ดสิบบาท ปูว่าปูต่อลง
ครับ
อันไปซื้อพ่อไปซื้อเก้าสิบวันนี้ได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบบันได้สิเอาไข่มดแดงมาแจกจ่ายลูกหลานเนาะ
ครับผม
แล้วค่ะ พอต่อลงเพิ่นว่า
ครับ
ต่อลงก็สิเห็นตัวจากเจ็ดสิบเป็นหกสิบก็ตัวเดียวกันเนาะเก้าสิบเจ็ดสิ้บหกสิบ
โอ ครับผม
ค่ะ
ยิ้มเลี้ยวไปเห็นแต่แตงโมกับอ่า ไอ้เกวัน
ค่ะ
แล่นขึ้นหัวแล่นน้ำก้นปู
ค่ะ
ครับก็คิดนำ FC
ค่ะ
ครับผม
นี่แหละค่ะก็คือนี่แหละเนาะเพิ่นเพิ่นบอกว่า มีเจ็ดว่าซั่น
ครับว่า
ปู่ว่ามีเจ็ด
สายวิ่ง
อืม
ค่ะสายวิ่งเจ็ดแต่ว่าเอาเก้านำว่าซั่นปู่ว่า
โอ้
ก็บ่แน่เนาะ
ครับ
ก็คือนี่ล่ะค่ะกลับไปกลับมา
อันนี้คือรอบล่าสุดแม่นบ่ครับ 970รอบล่าสุด970นะครับ
เก้า แม่นค่ะเก้าเจ็ดศูนย์
เด้อ
เก้าเจ็ดศูนย์
ครับผม
แล้วก็กลับเด้อค่ะหกประตูนี่เนาะเราก็ไปกลับเอา กลับไประวังหกเนาะสี่หนึ่งศูนย์หกไว้เยี่ยม
ครับผม ทะเบียนรถก็4106ครับ
นี่ค่ะ
อันนะครับ เด้อ ครับ เพราะว่าปู่ว่าสินั่งทางหน้าแม่นบ่เกวัน
หน้าข้างหน้าก็คืออันนี้ล่ะค่ะสี่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแตงโมยกนะคะ
หน้าอาจสิออกสี่หนึ่งหลังน่ะอาจสิออกเจ็ดศูนย์ก็ได้หรือหกศูนย์ก็ได้ก็บ่แน่
ครับ ครับ
เพราะว่าปู่ให้เก้าศูนย์
ค่ะสำหรับกล้องผู้ใดยังบ่ยกก็ใจเย็นๆนะคะเพราะว่ากล้องเขาก็มี
แต่ไปซื้อไข่มดแดง ไข่มดแดงนี่
หลายช่องค่ะ
ไปซื้อ
ยกทีละกล้องค่ะ
เท่าใดไอ้ยิ้ม
อันนี้ก็ครับ
ไข่มดแดงนี่ไปซื้อเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
แต่ว่าฉายาไข่มดแดงก็คือเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นั่นล่ะค่ะ
ครับ
ปู่ว่าสิเอาไข่มดแดงมาแจกจ่ายลูกหลาน แล้วเพิ่นว่าปู่ว่าก็เออที่แม่สมพรซื้อไว้ก็ถูกแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
แม่สมพรถือก็ได้ล่ะ
โอ
ก็คือมีมีเจ็ดจังซี่นะค่ะเจ็ดก็
้ ครับผม
อันผู้ใดมักเจ็ดก็แล่นเอาเลยค่ะ
ครับคันผู้ใดมักสายแลน
นั่นล่ะค่ะ แม่นค่ะก็คือเจ็ด
ครับก็ ก็แล่นได้
ค่ะ
ครับผม มีเจ็ดมีหกจัดเลยบ่กี่วัน
แม่นค่ะก็
ครับเจ็ดกับหก
มีเจ็ดมีหก
ครับผม
ค่ะ
เอ๊ะช่วงบ่ายนี่ช่วงบ่ายสองนี่เกวันก็ขึ้นไปพร้อมทั้งช่อง
ค่ะ
ได้ปู่ก็เว้าหยังแหน่ครับช่วงบ่ายนี่ครับสรุปช่วงบ่ายให้ FC ได้เบิ่งได้ชม
ก็นี่ล่ะค่ะก็
เพราะว่าเกวันจำคำเว้าของปู่ได้ดี
ก็คือปู่วันถามปู่ว่าแหวน
ครับ ครับผม
แหวนสองวง
ครับ
ปู่ปู่ว่าแต่ว่าขึ้นไปเมื่อกี้ปู่ว่าบ่เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวกัน
ก็คือเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
แต่ว่าแหวนสองวงก็บ่แน่ดอกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สองวงปู่ว่าบ่ใส่ฮอดสิบนิ้ว
ปู่ถอดแหวนออกมาแม่นบ่
ใส่แค่สอง
ปู่ถอดแหวนออกมาได้บ่เกวัน
แม่นค่ะ ถอดแหวนออกมาสองวง
โอ
บ่ใส่ฮอดสิบนิ้วดอกใส่แค่สองว่าซั่น
้ ครับ อืม เอาฟังเอาเด้อ
อ้าว
FC
บ่ใส่ฮอดสิบนิ้วใส่แค่สอง
ครับ ครับผม
สองวงเอาแต่วงกลมๆ
ครับ
ศูนย์ศูนย์
มันก็เลยตีเป็นสองศูนย์ศูนย์
เกวันตีเป็นสองศูนย์ศูนย์
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ออกหาซีซี
ครับ
อันวันปูว่าทีทีวันนี้ยินว่าซีซีก็เลยออกหาซีซี
ครับ โอ
เมื่อ้คืนนี่ค่ะ
ครับผม
กับเก้ากับเก้าหาเอาเสียเอกขี่คันใดคันนั้นน่ะมื้อนี้ปู่จะขี่รถยิ้มค่ะ
มื้อนี้ปู่สิขี่รถคันของยิ้มไป
แม่นเพื่อเปลี่ยนเพื่อสิบ่ทันแล้วล่ะเปลี่ยนลำ
ครับผม
เบอร์สามเก้าห้าเปลี่ยนเป็นเก้าเจ็ดศูนย์
โอ้ ครับ
ค่ะ เปลี่ยนลำค่ะ
เปลี่ยนลำเปลี่ยนเบอร์เครื่องบิน
เพราะว่า เขาว่าอั่นบ่ได้ว่าซั่น
ครับ
เขาเหมาไว้แล้วว่าซั่น
โอ้เขาเจ้าเหมาไว้แล้ว
เพิ่นเหมาไว้แล้ว อั่นสามเก้าห้านี่เพิ่นเหมาไว้แล้วว่าซั่น
ครับ
เลยได้ปู่เลยว่าเลยได้เปลี่ยนลำเปลี่ยนเปลี่ยนคันใหม่
เปลี่ยนลำ เปลี่ยนคันใหม่
ได้มาขี่รถไอ้ยิ้มค่ะ
ครับผม ครับมาขี่รถคันของยิ้มปูจะนั่งทางหน้า
ค่ะ นี่ค่ะ
ฟังดีๆครับ
ไปซื้อไข่มดแดงมาค่ะ
ครับผม
ซื้อไข่มดแดงนี่คือว่าเอามารวมให้ก็คือไข่มดแดงเจ็ดศูนย์เนาะก็เลยใส่ไก่ไปเก้าเจ็ดศูนย์สามตัวไปเลยค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะไปเก้า
ครับเก้าไข่มดแดงนี่เก้าศูนย์แม่นบ่เกวัน
แม่นค่ะ
ค่อยสิพ่อลูกหลานค่อยสิพ่ออยู่พ่อกิน
แม่นค่ะแจกจ่าย
ครับผม ครับผม
เมื่อกี้นี่ก็ไปขอก็ได้เก้าศูนย์นั่นเนาะ
ครับ
เจ๊แตงโมปู่ก็
โอ้เกวัน
พอไขแล้วแต่ว่าระวังหกเด้อเด้อล่ะเพราะว่า
เกวันกับเกถึงโม่แรงขึ้นไปวันหัวหนึงกันได้กันเก้าศูนย์ดีครับ
ค่ะ ค่ะเก้าศูนย์แต่ว่าปู่บอกว่าแต่ว่าปู่บอกว่าให้ระวังหกไว้แหน่เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อ่าเอาละครับพี่น้อง ปูบอกว่าให้ระวังหกไว้แน่
ค่ะ
โอ้ครับผม
ก็คือเก้าศูนย์ก็เป็นหกศูนย์ก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ ครับ FC ท่านใดที่บ่เข้าใจเนาะครับเนาะเกวันเพิ่นก็มาทักทายมาได้ครับอยากถามมาได้ก็ถามมาทางไลน์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามมาทางนี้แหละครับทางอ่าหน้าเพจเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ทักมาได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้เกวันเพิ่นก็ว่างอยู่เดี๋ยวพ่อตอบคำถามได้
ค่ะ ค่ะ
แม่สมพรจัดตัวใดโอ้แม่สมพรจัดตัวใดครับ
ปู่ก็ให้เพิ่น570ล่ะค่ะ
ปูให้แม่สมพร570กับ
ค่ะ
40แม่นบ่ครับ
ก็บ่แม่นบ่ค่ะก็
ครับแม่นครับ
อ๋อบ่อันก็บ่ก็40ก็อยู่ในรถไอ้ยิ้มเนาะค่ะ
ครับผม ครับห้าเจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดได้เจ็ดกับหกนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะเจ็ดก็70นี่แหล้วค่ะหกก็60นี่แหล้วเอาง่ายๆโลดแหล้วเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ มันค่อยบ่หลายตัวเนาะก็
ครับ
เน้นๆให้เลยก็คือนี่ล่ะค่ะ970ระวังหกแค่นั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับเก้าเจ็ดศูนย์ระวังหก
ถ้าผู้ใดมัก ค่ะถ้าผู้ใดมักแหวนสองวงก็ไปนำกันกับวันนี้ล่ะค่ะหลอดๆ
ครับ เอา
00
เกวันปูบอกมาแล้วเกวันมักส่วนตัวนี่มักตัวใดครับบัดนี้ในใจ
ค่ะ
สำหรับเกวัน
อันว่าสิซื้อว่าสิซื้อ41
อ่า วันนี้ซื้อสีหนึ่งครับเกวัน
ค่ะ แล้วก็กับ200
ครับผม
แล้วก็23ค่ะ
ครับอันนี้เป็นมักส่วนตัวของเกวัน
ค่ะ
โอ้อันนี้ FC มักเก้าศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ
แล้วก็ไข่มดแดงเจ็ดศูนย์
ค่ะแม่นค่ะก็สิจับ
สองศูนย์
ก็สิติดไว้แหน่อยู่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ FC ท่าน
เพราะว่าก็บ่ได้หลายตัวได้ยิ้มก็สิมี90 70 20 60แค่นี้ค่ะ
ครับแสดงว่ามักตัวเดียวกับเกวันครับ
แม่นค่ะ
FC ที่ทักมาเมื่อกี้นี่ครับผม
ก็คือนี่เนาะค่ะเนาะ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์แล้วก็สองศูนย์
ครับ RFC บอกว่าขอบคุณเจวันอ่าคนสวยใจดีครับผมอ่าในแบ่งปันครับเพราะว่าทางหอก็อยากให้
ค่ะ
FC ทุกทุกท่านที่เป็น FC ของปูชีพขาวหรือว่าปูตาอ่ามีโชคมีลาภเพื่อกันเนาะเจวันเนาะ
เดี๋ยวจะเขียนสามตัวให้เพื่อผู้ใดเอาไปเล่นสามตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เล่นสามตัวก็บ่ได้เล่นหลายเราก็บ่ต้องไปกลับหยังหลายค่ะสามตัวค่ะสามตัว
อันนี้เจวันจัดใส่ให้แล้วครับ 9070 60 20 3 ตัวจัดไป 970 395 200 457 457 นี่เป็นเงินของคุณแม่
แคปเอาเด้อจ้า
ผู้นวดค่ะนวดปู
ครับที่มานวดปูมือมาพร้อมแม่สมพร
แม่นค่ะ
ปูว่าเพิ่นจะมีโชคไง
แม่นค่ะสิกลับมื้อนั้นบัดนี้
ครับผม
ปู่ตอนแรกปู่บอกว่าถ้าเอาวันจันทร์บัดนี้โอ๊ะอ้อนเอาจนได้จั่งซี้นะค่ะ ปู่ก็เลยให้ไปเลย
ค่ะ FC เราก็แคปหน้าจอเอาค่ะ
ครับแคปหน้าจอได้ครับเด้อครับนี่เกวันจัดให้แล้วครับ
เพื่อผู้ใดมาตามนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอหรือก็จดไว้ค่ะ เพราะว่าช่องก็สิไลฟ์สดไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม เพราะว่ากระทักทายเรียน
คันผู้ค่ะ
กะกะชิรุ่นน้ำกันเนาะครับมื้อนี้เนาะครับผม
แม่นคันผู้ใดมักวิ่งก็ตามนี้ค่ะวิ่งหกวิ่งเจ็ดอ่าเจ๊
แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
ครับผม
แตงโมวิ่งหกวิ่งเจ็ดก็คือวิ่งตามนี้
ครับกันสายได้มักวิ่งก็วิ่งหกกับวิ่งเจ็ด
ค่ะ
ครับ
เลือกเอาค่ะบ่แม่นว่าเราสิเล่นซุตัวเราเลือกเอา
ครับผม
ถ้ามักตัวใดก็ตัดเอาเด้อค่ะ
ค่ะก็อยู่ในรถคือเก่าค่ะ
ค่ะบ่ค่ะบ่ตัดก็
ครับอายุในรถเรานะครับเนาะ
รูดเลยค่ะ
ค่ะแม่นก็อยู่ในคำที่ปู่เว้าคือเก่า
บ่ตัดก็รูดเลยค่ะ
ครับ
ตัวเลขที่มันจะหลุดมาก็อยู่ในนี้
ครับผม
อาจสินี่ล่ะค่ะ
คือหกหนึ่งหกหนึ่งกับมีนะครับหกศูนย์กับมีแล้วก็สี่หนึ่งครับง่ายๆหกศูนย์หก
ก็คือเอ้าคันผู้ใดมักแบบสั้นๆนี่ก็วิ่งเจ็ดวิ่งหกวิ่งเก้าแค่นั้น
ครับผม
เนาะ
สั้นๆครับ
วิ่งหกวิ่งเจ็ดวิ่งเก้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
หกเจ็ดเก้านี่ค่ะ
ทั้งหอกับบ่มีรับร่มก้มในหยังครับก็อยากให้
ก็วิ่งศูนย์
FC ของปูชีพขาวปูตา
แล้วแต่พวกแล้วแต่มัก
ได้ทุกๆคนเด้อครับเด้อครับ
บ่แน่เนาะค่ะเนาะศูนย์
ศูนย์อ่ะ
มีช็อตเด็ดอันไหนออกมาก็ต้องรายงานให้ฟังเนาะเกวันเนาะครับผม
อ่าก็คือขอได้ก็ได้ได้มาก็
ครับ คันได้ก็ต้องได้นํกัน
ได้ ได้นำกัน
ครับคันบ่ได้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาไผมันครับบัดนี้
แม่นค่ะ ก็คือขึ้นไปขอล่าสุดก็ได้จั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันไปขอล่าสุด นี่ละได้970นี่บ่เกวัน
แม่นค่ะ970นี่ล่ะ
ครับอ่า
ค่ะขอปุ๊บก็มาบอก
ค่ะ
FC ปั๊บเลยค่ะ
ครับ
ขอแล้วก็ฟ้าวลงมานี่ค่ะแม่
ค่ะ
ขอ
ครูบอกว่า
ย้านค่ะ
มาสรุปให้ FC ฟังแหน่ว่าซั้น
ครับ
เพื่อเพิ่นนั่นพอดีล่ะเพิ่นมีเวลานั่งนั่งเบิ่งแล้วอะได้ซื้อนำกันพร้อมกัน
แม่ ครับ
แม่นค่ะ
น่ะค่ะ
ครับ
คันบ่ถูกก็บ่ถูกนำกันค่ะคันถูกเราก็ถูกไปนำกันนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คันเทือกะเทือก
มื้อแลง
แม่นค่ะ
น้ำกันมื้อแรงครับ
แม่นค่ะ
4106 แล้วก็
แม่น
970 แล้วก็
บ่แม่นว่ากักกักไว้ซื้อผู้เดียวบ่ค่ะอยากให้ได้นำกันทุกคน
90 ครับผม ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อว่าท่านที่เพิ่นตอนเที่ยงที่ทางช่องเฮ็ดคลิปไปบางท่านก็เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่บ่มีเวลาเบิ่ง
แม่นค่ะ แม่น
ช่วงนี้ก็สิเลิกการเลิกงานมาพอดีครับผม
แต่ช่วงนี้เป็นเวลาพักผ่อนเนาะเวลานั่งเบิ่งเปิดไปพร้อม
ครับผม
ค่ะ
เฮ็ดเวียกไปพร้อมนะคะ
ครับ เสี่ยเอกยันมันเตรียมเสี่ยเอกสั่งไว้แต่พุ่นนี่ครับสั่งไว้แต่อัน
หนูว่า
มื้อวานนี่ครับ
เบิ่งพ่อแม่นปู่ว่าอั่นคนสั่งจองหลาย
ครับคนสั่งจองหลายครับ
คนสั่งจองหลาย อั่น เบอร์เครื่องบิน395เลยเต็มเลยบ่ได้จ้อย
ครับ คนผู้ใดท่านใดก็อยากไปเที่ยวนี่ครับ
บัดนี้บ่แม่นเต็มหลายมันบินบ่ได้บ่คะ
ครับผม FC ท่านใดก็อยากไปเที่ยวเนาะประเทศเพื่อนบ้านครับผม
ค่ะ ไปค่ะเราไปนำกัน
ครับเสี่ยเอกอันนี้มักส่วนตัวนี่มักตัวใดครับสำหรับเสี่ยเอกผู้ดวงดีครับ
มัก งวดนี้มักติดศูนย์นะครับมื้อแลงนี้
อ้าวเสี่ยเอกมักติดศูนย์นะครับเด้อ
ก็มาศูนย์อยู่แล้วค่ะนี่
อ่าเสี่ยเอกมักติดศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองยังไงก็มาศูนย์นะ
ครับ มือแรกนี่ระวังเสี่ยเอกปะทะเกวันครับเออเสี่ยเอกเด่นศูนย์อ่าเกวันเน้นหกหกกับเจ็ดบ่ครับ
เน้นศูนย์ เน้นศูนย์
ครับ
เน้นศูนย์ตัวเดียวเลย
อ่าเสี่ยเอกเสี่ยเอกจัดให้ศูนย์ตัวเดียวนะครับ FC ครับถึกถึกถึกสองถึกสองงวดเรียงกันเลยนะครับเนาะ
ครับผม
วันวันนี้วันศุกร์วันศุกร์กับวันอ่าอาทิตย์บ่ครับเมื่อกี้เห็นบ่ครับผมเสี่ยเอกถึกสองมือเรียงกันแล้วครับ
นี่งวดที่สาม ครับ ครับผม วันปูให้หาเก้าเก้าหา
งวดนี้ งวดนี้เป็นของวันค่ะ
อ่ามื้อนี้เกวันมาเป็นของวันอ่า
เป็นเป็นของทุกคนค่ะที่ก็สิได้คือกันล่ะค่ะเพราะเราซื้อตัวเดียวกัน
ครับ ครับผม
ค่ะ อืมจัดไปค่ะ
ครับ
ไอ้ยิมมีหยังสิฝากอีกบ่ค่ะ
ยิ้มก็มีแต่ความแนะนำของ FC นี่แหละครับจากจากเกวันนี่แหละครับให้
ค่ะ
FC ได้เบิ่ง
ผู้ใดที่อั่นขอมา
ครับ
อันทางช่องเนี่ยค่ะ วันรับแล้วเขากลุ่มแล้วลางเทื่อก็ตอบบ่ทันเนาะค่ะหลาย
ขนาดเกวันขนาดเกวันไงกลับเมื่อบ้านก็กลับมาอีกเดิครับคิดคิดนำ
ค่ะ
FC หลายระยะบ้านก็ 20โลห่างจากบ้านหอแม่คู่นี่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ครับไปมันใกล้เดิครับ
บางคนยังมักหาเก่าคือเก่านะครับ
ครับ
หาเก่าเราก็ซื้อไว้แหน่ก็ได้ค่ะ ติดไว้
เพอปูบอกไปเมื่อวานนะ
บาทสองอันแล้วแม่นค่ะเราก็ซื้อไว้
ก็กันไว้เนาะครับเนาะครับ
แม่นค่ะก็บ่ได้หมดหลายเราก็
เพราะว่าค่าเครื่องบินมันก็บ่ได้แพงอีหยังครับผมก็หาเก้า
ครับ
ครับก็สิว่าหมาขี่รถอีก เออครับ
ปูให้บอกอยู่อย่าขี่คันเก่าหลาย
ครับผม
ปู่ว่าอย่าขี่แต่คันเก่าหลายเปลี่ยนคันใหม่แหน่ปู่ว่า
เออ ครับผม อ่า
ของมีรถหลายคันเนี่ย
ครับเออ
มันสิขี่แต่คันเดียวแหม
เออ
เพราะ
ซีเอขี่คันเก่าอยู่
บอกเสี่ยเอกอย่าขี่แต่คันเก่าหลายขี่คันใหม่แหน่คันใหม่ของเสี่ยเอกอะ6241ลงท้าย41เด้อ้ยิ้ม
โอ้คันเก่าก็ได้โอ้คันนี้เนาะครับเนาะคันนี้ก็41คันใหม่นี่เนาะครับเนาะ
คันใหม่
ครับขี่คันใหม่
ครับผม
มื้อวานนี่ขี่คัน2259มาออก 95มื้อ
ว่าขี่คันเก่า
ครับผม
นี้ขี่6241มาบ่แน่
อืม บ่แน่นะครับเนาะ
ข้างหน้ารถไอ้ยิ้มก็41
ครับ41คือกันครับ
ค่ะก็คือ4106เนาะอันนี้ก็
ครับ
โอ้
41
ปู่บอกเสี่ยเอกมื้อนี้บอกว่า บอกว่าบ่ให้ขี่ ให้ขี่คัน อย่าขี่แต่คันเก่าเลยน่ะ
แม่น
แม่นครับ
โอ้ ค่ะ
ไอ้
มื้อนี้ได้ขี่คัน
แตงโม
ขี่คันใหม่แหน่ปู่ว่าอย่าขี่คันเก่าหลายขี่คันใหม่แหน่รถพ่อหลายคันก็
ใหม่มา
ครับผม
บ่แน่ก็มาตรงกันคักโพดมื้อนี้ก็เอาคันนี้มาปกติสิเอาคันนั้นมาแก้รถเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวคันนี้เกียร์รถ
เอาไปมาเพิ่นน่ะถอยคันนั้นเข้าคันนี้ออกมาบัดนี้แสดงว่าคันนี้ออก
ครับแม่แม่ครู่นี่ก็เป็นห่วง FC หลายเนาะครับเนาะก็มาขึ้นอีกรอบหนึงแต่ว่าทางช่องบ่ได้ทำคลิปให้มาเกวันกับแตงโมมาลงมาสรุปเอาแม่นบ่เกวัน
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าก็
เพราะว่า
บ่อยากเว้าโดนเนาะแบบบ่อยากนิมนต์ปู่ดู๋ซี้นะค่ะ
ครับกัน ครับก็เรียกตวนปูเพราะว่านั่งโดนกับปวดขาครับผม
ค่ะ เพราะว่า FC ปู่เพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นบ่เล่นจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็สิบ่เข้าใจตัวเลขว่าปู่ให้หลายโตจั่งซี้น่ะค่ะก็คือสรุปเอาเป็นมื้อจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าวันที่สิบหกก็รอก่อนเนาะค่ะเนาะวันที่สิบหกก็อย่าฟ้าวลงทุน
ครับผม
ค่ะ สาลิสา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สาลิสา
ค่ะ
ครับ
วันที่สิบหกก็อย่าฝากลงทุนเนาะค่ะเนาะ
FC ท่านใดอยากคุยกับเกวันหรือว่าเสี่ยเอกกับยิมก็ทักทายมาได้นะครับเด้อถามได้บ่เข้าใจคำใดที่ปู่เพิ่นเว้าก็ทักทายมาได้ครับ
แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้อง
หรือว่าฟังปู่เว้าคลิปที่ตอนบ่ายสองบ่ายสามที่สรุปอ่าค่าอาหารต่างประเทศก็ทักทายมาได้ครับท่าน
เพราะว่าปู่บอกว่าใส่นาฬิกาไป
ครับผม ครับผม
เที่ยงทีรีได้เยี่ยม
เที่ยงที่ดี
ตรงเป๊ะ
นะ
นี่ปู่ยกมือจั่งซี้
ครับ FC บางท่านครับ
ใส่นาฬิกาไป
12นี่อาจเป็นไปได้บ่ยิ้มว่าท่านว่า ครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะผู้ใด
เป็นไปได้
กับบ่แน่เดิครับ
มันก็อยู่ในรถคันนี้แหละ
ก็ ก็ก็หยอดไว้แหน่จั่งซี้นะเพราะว่าปู่บอกว่าอิ
ครับ ครับ
สองสี่หนึ่ง
หยัง ใส่แหวนไปสองวง
ครับ
บ่ใส่ฮอด10ดอก
ครับ
นั่นล่ะค่ะ12
ครับ
สองสี่หนึ่งก็อยู่ใน
ครับ
แม่นค่ะ
รถรถนะครับ
ในรถเสียก็มีเลยครับ 4114 214ครับผม
มาหันออกไปหลายมันสิหลายโตสิปู่เพิ่นอยากได้สั้นๆน้อยๆจ้อมๆอะนะ
ครับผม ขอสรุปเนี่ย
เจก็บ่รู้ว่าสิเอาตัวใดคือกันครับผม
ขอ
ก็คือ
แต่ว่าที่ที่เน้นๆก็ศูนย์แหละครับผม
สรุปเกวันด้วย จ้า แคปบอทันเอาเกวันเอาช่วยเพิ่นให้เพิ่นสิแคปหน้าจอค่ะ
ค่ะกำลังสรุปอยู่ค่ะ ค่ะ ครับ ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่า FC บางท่านก็
อ่าตัวที่
อันใดล่ะ
เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับผมไปเรื่อยๆครับ
อันนี้บ่ค่ะ
กะ
970
ครับเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หกครับ
ระวังหก เก้า เก้า แม่นค่ะ อะไอ้เหี้ย
ครับผม
ค่ะทางช่องก็ขอบคุณขอบคุณค่ะ ที่
สองร้อยก็แม่นนะครับเจวันวงไว้ว่าแม่นเขียนว่าสองร้อยได้ครับสองร้อยสองศูนย์ศูนย์ครับ
FC ค่ะ
แหวนแหวนสองวงเอาแต่วงกลมๆ
แหวน
กลมๆก็สิบ่00บ่ค่ะ
ค่ะ
บัดสิว่าออกมาแล้วอุ้ยข่อยมาเว้าเด้ครับเออ
เพราะว่ามื้อนั้นมื้อวานนี้งูเข้าบ้าน
สอง
บ้านเลขที่ 144ก็เลยออก 44 ไอ้เยี่ยม
เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเข้ามาชมเนาะค่ะเนาะค่ะ
สี่สี่กับห้า
ครับผม
เพิ่งเข้ามารับชมรับ
ห้าเก้า
44 กับ 95ค่ะ
ฟังค่ะ
เอาหมดเลย
อ่า
ปู่ก็บอก90ระวังหกนั่นล่ะค่ะ
ครับผู้จะไปซื้อไข่มดแดง
ไข่มดแดงมาแจกลูกแม่นค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านครับ
แจกลูกหลาน
ครับผม เพราะว่าเอาไปก็
ไข่มดแดง90บาท
ครับผม
ปู่บอกว่าปู่ต่อลง
อืมมันขึ้นมันลง
ปู่ต่อลง
ครับ
อันต่อลงได้70
ครับผมปูต่อลงอ่ะ
ค่ะ แต่ว่าได้70แต่ว่าพันขี่รถอั่นยิ้มไปบัดเนี่ย
ได้ ครับผม
70มันเลยลงเป็น60
เออครับ
โอ้ค่ะนี่เป็นเป็นแนวทางส่วนส่วนตัวของเจวันเนาะค่ะ
ครับ ส่วนตัวความตีวันตีวันเพิ่นก็ตีแม่นเนาะครับเนาะบางคำบาง
แม่น 90ก็คือนี่ค่ะ
ครับเพิ่นก็ฟังปูละเอียดครับจำคำเว้าของปูได้ ครับผมก็ฟังครับ พิจารณาเบิ่งครับทางช่องเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อ
ปู่ก็ถอดแหวนออกมาให้
ครับผม
ค่ะ
ถอดมาวางไว้จานสองวง
FC ค่ะ
อันนี้แหมหลวงพ่อสิบอกอีนางกองกอย
อ่า FC ว่าอาจจะ970ครับเป็นไปได้บ่เกวัน
แม่นค่ะ ปู่ว่าอยู่ค่ะ
ครับ
ก็ตามที่โซ่นี่แหละจ้ะ FC ถามว่าเจวันจัดตัวใด
ครับผม
ค่ะตาม
ครับผม
ตามที่โซ่เลยครับซื้อ
ตามที่โซ่
ค่ะ
ทุกตัว
ตามที่โซ่เนี่ยแหละครับ
ว่าจะสิซื้ออั่นหันรูดกันรูด คือปู่บอกหั้นล่ะเจ็ด
ค่ะแลนเจ็ดค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันอาจจะไม่ได้รับสายนะครับเนาะกำลังถ่ายคลิป
นี่ค่ะแม่น
ครับ
อยู่ครับตอนนี้
ค่ะ
ค่ะทางช่องกำลังไล่สดค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสี่ออกน้อยปกติอืมครับผม
นี่ล่ะค่ะ อืมค่ะก็อันอิหยังก็ค่ะ74ที่มันบอกเห็นบ่ สี่เจ็ดนี่บ่
โอ
อัน้สี่อัน
ครับครับ
ค่ะก็แนวทางของเจวันกับแตงโมกับเจวันขึ้นหอเมตะกี้นี่ค่ะ ปูก็ให้เก้าศูนย์เนาะค่ะ พี่น้อง FC เก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะสำหรับสายวิ่งก็คือวิ่งเจ็ดเนาะค่ะ FC ก็สิได้ฟ้าวไปจัดให้มันทันเนาะค่ะ ทางช่องก็ขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ฟ้าวมาไล่สวดให้พี่ให้น้องเขารับชมรับฟังค่ะ ปู่ก็บอกว่าสำหรับสายวิ่งให้วิ่งเจ็ดเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ ค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะช่วงแรงๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโชคหมานร่ำรวย สุผู้สุคนไปพร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ